สวัสดีครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนต่อ มอเตอร์ซิงโครนัสนะ ของใน Shopee นี่ ไอตัว capa เนี่ย มันจะแยกไปทาง ซ้ายทั้งสองคู่เนี่ยไอสีเหลืองเนี่ยมันเหมือนกับสายลบ มันจะเข้าตรงกลาง ทีนี้วิธีการต่อเนี่ยคือเรา เอาสายเหลืองเนี่ย เข้ากลางไปตวง ไอ สีแดงกับสีฟ้าเนี่ย คู่เนี่ยมันจะต่อกับคาปาทั้งคู่เลย เพื่อจะเสียบเข้ากับ เนี่ยเห็นไหม คาปา ไอชุดเนี่ยเราจะเลือกฝั่งใดฝั่งหนึ่งเพื่อจะหมุนทางซ้ายหรือหมุนทางขวาแค่นั้นเองครับ อ่ะ อันนี้ผมต่อแล้วนะ ก็คือเข้ากลางหนึ่งตัวเข้าซ้ายหนึ่งตัว เดี๋ยวเราลองมาเสียบ อันนี้หมุนแล้ว เนี่ยครับแค่นี้เองเลย แค่นี้เองเลย มันจะมีคู่เหลืองเนี่ย เหมือนกับสายลบนิวตัน มันจะเข้ากลาง แดงกับฟ้าเนี่ยมันจะผ่านในตัวนี้ก่อน เพื่อจะต่อเข้าไป เนี่ยมีแค่นี้ครับ มอเตอร์ซิงโครนัส ครับ ขอบคุณครับ หวังว่าเพื่อนๆจะ เอาไปใช้ทำประโยชน์กันได้นะ